วันเพ็ญเดือน 12 ครับวันลอยกระทงน้ำก็นองเต็มตลิ่ง ฝนตกอีกแล้วครับตกกันมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วตกหนักมากเลยวันนี้ ช่วงบ่ายๆนี้ก็กำลังจะตกอีกรอบนึงนะครับกับวันลอยกระทง ก็ช่วงนี้พายุเข้านะครับก็เลยได้รับผลกระทบพอดีช่วงตรงกับวันลอยกระทงพอดีเลย มาชมบรรยากาศนะครับท้องฟ้าของกรุงเทพมหานครยามเมื่อฝนตกกับสถานีรถไฟฟ้า mrt นะครับสถานี บางหว้านั่นเอง กำลังตกอยู่เลยนะครับบางสถานบางที่ก็ตกกันไปแล้วฟ้าและฟ้าร้องมากน่ากลัวครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศให้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งกับ วันลอยกระทงนะครับค่ำคืนนี้ ก่อนจะไปลอยกระทงก็เตรียมตัวกันให้ดีนะครับว่าฟ้าฝนจะตกหรือไม่เตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝนกันไปด้วยลูกหลานก็โปรดระมัดระวัง เดี๋ยวจะไม่สบายกันได้ ก็ไม่ฝนนะครับตั้งเขามามืด ครึ้มกันมาตั้งแต่เช้าแล้ว แถวปากคลองตลาดก็น่าคงจะตกแล้วนะครับดูจากสภาพการแล้ว คงจะไม่รอด ส่วนทางด้านนี้นะครับไปทางบางแค วัดม่วงนะครับก็ท้องฟ้ายังปลอดโปร่งนะครับยังไม่มีเมฆฝนแต่อย่างใด ก็ถือว่าลอยกระทงปีนี้ก็ ฝนตกกันพอดีเลยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะตกกันแทบจะทุกปีนะครับเกี่ยว กับวันลอยกระทงก็ฝนจะตกกันประจำเลยสังเกตได้นะครับ เพราะเป็นช่วงปลาย ฤดูฝนพอดีจะเข้าฤดูหนาวหลังจากลอยกระทงแล้วก็จะเข้าฤดูหนาวก็เลยมีฝน ท้ายฤดูถ้าประมาณนั้นแล้วก็มี ผลกระทบจากพายุนะครับที่กำลังเข้ามา ผ่านประเทศไทยในช่วงเวลานี้ก็ เช็คข่าวพยากรณ์อากาศกันด้วยนะครับก็การเดินทางจะไปเที่ยวหรือจะไปทำงานที่ไหนก็เช็คสภาพอากาศไว้ด้วยก็จะดี จะได้ไม่เปียกฝนกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาถ่ายให้ชมกัน เพลินๆไปก่อนนะครับ ชมบรรยากาศเมฆฝนนะครับ ช่วงฝนฟ้าคะนองเมฆฝนฝนตกกันนะครับ ก็คงต้องพอแต่เพียงเท่านี้นะครับฝนตกแรงมากนะครับฟ้าร้องแรงมาก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าก็สวัสดีครับผม
สถานีต่อไป สถานีท่าพระ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป สถานีจรัญ13 และสถานีบางซื่อ Train doors open on the left. Passengers can